สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาถึงบทนี้นะครับเราจะพูดคุยกันถึงการคิดแบบสัมพันธ์หลักการกับความมุ่งหมาย มาถึงวิธีคิดอีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าคิดแบบอรรถธรรมสัมพันธ์ ศัพท์เทคนิคทางพระเปียบเลยนะครับฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจอรรถะแปลว่าความหมายความมุ่งหมายธรรมแปลว่าหลักการเพราะฉะนั้นอรรถธรรมสัมพันธ์น่าจะแปลความชัดๆว่าความสัมพันธ์กันระหว่างหลักการกับความมุ่งหมาย คิดอะไรก็ตามถ้าคิดให้หลักการกับความมุ่งหมายสัมพันธ์สอดคล้องกันความคิดนั้นจะนำไปสู่การกระทำที่ประสบผลสำเร็จไม่เขวออกนอกทาง ขอยกตัวอย่างในทางพระศาสนา คนที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาถ้าถามตัวเองว่าการบวชคืออะไรบวชทำไม คำตอบก็อาจจะมีว่าการบวชก็คือการสละโลกียวิสัยมาบำเพ็ญสมณกิจ หรือครองเพศบรรพชิต ฝึกฝนอบรมตนตามหลักไตรสิกขานั่นคือศีลสมาธิและปัญญา หรือถ้าพูดตามภาษาสมัยใหม่ว่าบวชเรียนนี่คือหลักการของการบวช ถ้าคนบวชไม่สละไม่ละความเคยชินที่ฆราวาสเคยทำ ไม่ว่าจะเป็นกิริยา มารยาทการนุ่งห่ม การกินแม้กระทั่งการพูดการจา เคยประพฤติตามใจอย่างไรเมื่อสมัยยังเป็นคฤหัสถ์อยู่ก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าผิดหลักการของการบวช ถ้าบวชมาแล้วอยู่เฉยๆไม่ใส่ใจฝึกฝนอบรมตนตามหลักศีลสมาธิปัญญา เช้าก็บิณฑบาตบิณฑบาตมาแล้วก็ฉันฉันเสร็จก็พักผ่อน ไม่ทำอะไรเสียหายแก่พระศาสนาก็จริง แต่ก็ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรแก่พระศาสนา อย่างที่เขาพูดว่าเช้าเอนเพลนอนเย็นพักผ่อน ค่ำจำวัด อย่างนี้ก็ผิดหลักการของการบวช ถ้าถามต่อไปว่าบวชเรียนไปเพื่ออะไรก็จะเป็นการถามถึงความมุ่งหมายของการบวชทันที คนที่คิดไม่สัมพันธ์กันระหว่างหลักการกับเป้าหมายก็จะเขว และก็จะออกนอกทางได้ง่าย มีพระสูตรอยู่สูตรหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้น่าสนใจมาก ทรงเล่าเปรียบเทียบว่ามีบุรุษคนหนึ่งอยากได้แก่นไม้ แบกขวานเดินเข้าป่าเพื่อหาแก่นไม้ บังเอิญว่าแกไม่รู้จักแก่นไม้ แกไปเอากิ่งและใบไม้มา เข้าใจว่าเป็นแก่นไม้ นายคนนี้ก็ไม่ได้แก่นไม้ตามปรารถนา คนที่สอง แบกขวานเข้าป่าด้วยจุดประสงค์เดียวกัน เข้าใจว่าสะเก็ดไม้เป็นแก่น จึงถากเอาสะเก็ดไม้มา นายคนนี้ก็ไม่ได้แก่นตามประสงค์ คนที่สาม แบกขวานเข้าป่าเช่นเดียวกัน ถากเอาเปลือกไม้มาด้วยความเข้าใจว่า นี่แหละคือแก่นไม้ละ นายคนนี้ก็เหลวอีก ไม่ได้แก่นไม้ตามประสงค์ คนที่สี่ แบกขวานเข้าป่าเช่นเดียวกัน ถากเอากระพี้มา ด้วยความเข้าใจผิด ว่านี่แหละคือแก่นไม้ นายคนนี้ก็ไม่ได้แก่นไม้ตามประสงค์ คนสุดท้าย เดินเข้าป่าพร้อมขวานในมือ โค่นต้นไม้ตัดเอาแก่นไม้มา นายคนนี้ก็ได้แก่นไม้ตามประสงค์ เรื่องที่ทรงยกมาเล่านี้ สมมุติเอาเพื่อนำไปสู่ประเด็นที่ทรงต้องการสอนเท่านั้น มิใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริง เรื่องจริงคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักว่าแก่นไม้คืออะไรหรอกใช่ไหมครับ ทรงเปรียบกับคนที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา บางคนบวชมาเอากิ่งและใบของพระศาสนา บางคนบวชมาเอาสะเก็ดไม้ บางคนบวชมาเอาเปลือกไม้ บางคนบวชมาเอากระพี้ไม้ บางคนบวชมาเอาแก่นไม้ บางคนบวชมาแล้ว มีญาติโยมเคารพนับถือมาก นำเอาลาภสักการะมาถวาย ก็ยินดีเพลิดเพลินในลาภสักการะนั้น ภูมิใจที่ตนมีชื่อเสียงเป็นพระดัง ใครๆก็รู้จัก คนเช่นนี้ เรียกว่าบวชมาได้กิ่งและใบของพระศาสนา บางท่านไม่พอใจแค่นั้น ตั้งในการรักษาศีลอย่างเคร่งครัด ได้รับยกย่องชมเชยจากประชาชนว่า เป็นพระที่เคร่งศีล เคร่งวินัยอย่างยิ่ง ชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่ว รู้สึกภาคภูมิใจในความมีศีลเคร่งครัดของตน ไม่มีพระรูปใดเท่าท่านผู้นี้ เรียกว่าบวชมาได้สะเก็ดพระศาสนา บางรูปไม่พอใจแค่ชื่อเสียง หรือความมีศีลเคร่งครัด พยายามบำเพ็ญสมาธิภาวนา จนได้ฌานระดับต่างๆ ท่านรูปนี้เรียกว่าบวชมาเอาเปลือกพระพุทธศาสนา บางท่านไม่พอใจแค่นั้น ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญสมาธิวิปัสสนาจนกระทั่งได้ญาณทัศนะ หรือการรู้เห็น ระดับต้นๆ คือเป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบัน ท่านผู้นี้เรียกว่าบวชมาได้กระพี้พระศาสนา บางรูปปฏิบัติจนบรรลุวิมุตติ ความหลุดพ้นทางกิเลส ท่านผู้นี้เรียกว่าบวชมาได้แก่นพระศาสนา การบวชมาฝึกฝนตนหรือบวชเรียนเรียกว่าหลักการของการบวช บวชมาเรียนเพื่อความมุ่งหมายอะไรนั้น เป็นความมุ่งหมายของการบวชเรียน ถ้าผู้บวชมามองความมุ่งหมายไม่ชัด ไม่สัมพันธ์กับหลักการก็จะเขวได้ คือแทนที่จะบรรลุถึงเป้าหมายตามที่มุ่งหวังไว้ ก็จะออกนอกลู่นอกทางไป ส่วนจะนอกทางไปใกล้หรือไกลแค่ไหน ขึ้นอยู่ที่แต่ละคนมองความมุ่งหมายชัดหรือไม่ชัดแค่ไหน คนที่มองว่าบวชมาเพื่อแสวงหาลาภสักการะและชื่อเสียง ก็จะได้แค่ลาภสักการะและชื่อเสียง คนที่มองไกลกว่านั้น คือมองว่าบวชมาเพื่อรักษาศีล เพื่อได้ฌาน ก็จะได้ศีลได้ฌาน การมีศีล มีฌาน ถึงจะเป็นเรื่องดี แต่ถ้ามีแล้ว ถือตนว่ามีศีล มีฌานมากกว่าคนอื่น เอาความมีศีลมีฌานนั้นมาข่มคนอื่น ก็มิใช่เรื่องดีอะไร กลับจะทำให้ติดอยู่เพียงแค่นั้น ไม่มีทางพัฒนาไปกว่านั้น หลักการของการบวชในพระพุทธศาสนา คือการสละโลกียวิสัย เพื่อความมุ่งหมาย คือการบรรลุการสิ้นกิเลส ผู้บวชเข้ามาบางคน มองหลักการกับความมุ่งหมายเขวไป ไม่สัมพันธ์กัน จึงทำให้การบวชของเขา แทนที่จะดำเนินไปสู่จุดหมายนั้น กลับเห่อออกนอกทางไป ถึงกับกู่ไม่กลับ ตัวอย่างก็มีมากมาย ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในอดีต เช่นพระเทวทัต บวชเข้ามาในตอนแรกก็ดีอยู่ ต่อมาเมื่อเห็นญาติโยมไม่ค่อยสนใจตน เวลามาวัดก็มักจะถามถึงแต่พระเถระผู้ใหญ่อื่นๆ เช่น พระสารีบุตรอยู่ที่ไหน พระโมคคัลลานะอยู่ที่ไหน พระมหากัสสปะอยู่ที่ไหน ก็นึกไม่พอใจ เกิดทิฏฐิมานะขึ้นว่า ท่านเหล่านั้นเป็นใคร คนธรรมดาสามัญมาบวชแท้ๆ เราเป็นถึงขัตติยกุมารออกบวช จะมีใครให้ความสำคัญแก่เราสักคนก็ไม่มี นี่คือจุดเขวจุดแรก คือแทนที่จะมั่นในความมุ่งหมายของการบวชว่า บวชมาฝึกฝนอบรมตนเพื่อบรรลุธรรมขั้นสูง มิใช่เพื่อการยกย่องสรรเสริญจากญาติโยม มิใช่เพื่อลาภสักการะ เปลี่ยนความมุ่งหมายใหม่ว่า ข้าจะต้องแสดงความสำคัญให้เขาเห็นว่า เทวทัตมิใช่พระกระจอก แล้วเทวทัตก็ไปเกลี้ยกล่อม อชาตศัตรูกุมารให้เป็นศิษย์ อชาตศัตรูกุมารยังเด็กเล็กเกินกว่าจะมองเจตนาอันเป็นอกุศลของเทวทัตออก จึงยอมมอบตนเป็นศิษย์ แล้วแต่ท่านอาจารย์จะสั่งสอนอบรม หรือสั่งให้ทำอะไร ก็จะยินดีปฏิบัติตาม จะโทษอชาตศัตรูก็ไม่ได้ เพราะเธอยังบริสุทธิ์เกินไป มีประสบการณ์ทางศาสนาน้อย ย่อมถูกหลอกได้ง่าย คนสมัยนี้ก็เถอะ อย่าไปนึกว่าจะเป็นบัณฑิต เป็นนักวิชาการทางโลกนี้ ปริญญาสูงๆจะไม่ถูกอาลัชชีหลอก คนพวกนี้หลอกง่ายกว่าโยม ธรรมดาธรรมดาเสียอีก เพราะไม่มีประสบการณ์ทางศาสนา ไม่ค่อยรู้เรื่องศาสนา ไม่มีภูมิคุ้มกัน มากเท่ากับโยมมีโยมมา ซึ่งคลุกคลีอยู่กับวงการพระศาสนามาตลอด ย่อมมองออกว่าอะไรเป็นอะไร ใครจะมาล้างสมองก็ยาก ล้างสมองปัญญาชนง่ายกว่า ในที่สุดเทวทัตก็ออกนอกลู่นอกทางไปไกลจนสุดกู่ ประสบความวิบัติดังที่ทราบกันแล้ว นี่ก็เพราะมองหลักการไม่สัมพันธ์กับความมุ่งหมาย ไม่พยายามรักษาวิธีคิดแบบอรรถธรรมสัมพันธ์ดังกล่าว อลัชชีที่เป็นข่าวเช้าโชว์ ถูกไล่ให้นุ่งเขียวห่มขาว บ้างก็เข้าคุก บ้างก็เพ่นหนีไปเป็นโรบินฮูดต่างแดนนั้น ล้วนแต่เป็นคนที่ไม่รู้จักคิดแบบอรรถธรรมสัมพันธ์ทั้งสิ้น หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ธรรมะสอนใจกับเราทีมงานกันต่อ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ